ข่าวด่วนเลยครับสนั่นหวั่นไหวไปทั่วโลกตอนแรกนึกว่าเป็นแผ่นดินไหวเฉยๆครับ แรกเริ่มเดิมที วัดกันได้ที่ ห้าจุดสาม แต่ว่า หลังจากที่ประเมินรอบใหม่ แผ่นดินไหวครั้งนี้แรงถึง หกจุดสาม ครับ และต่อจากนั้นก็มีการตรวจสอบ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเกาหลีใต้อเมริกาก็ยืนยันตรงกันครับว่า นี่เป็นการทดลอง นิวเคลียร์ครั้งใหม่ของเกาหลีเหนือ สั่งโดยคิมจองอึน และเป็นการทดลองครั้งที่หกของเกาหลีเหนือท่ามกลางความสงสัยว่า สิ่งที่สหรัฐจีนรัสเซีย คณะมนตรีความมั่นคงของสหประชาชาติทำนั้น มีผลอะไรต่อการที่เกาหลีเหนือจะระงับยับยั้งการทดลองทั้งขีปนาวุธและนิวเคลียร์หรือไม่ คำตอบง่ายๆสั้นๆเช้าวันอาทิตย์วันนี้คือไม่เลยครับ คิมจองอึนยังเดินหน้าทดลองขีปนาวุธและที่ร้ายกว่านั้นคืออาวุธนิวเคลียร์ นี่เป็นการทดลองครั้งที่หก แรงสนั่นหวั่นไหวเช้าวันนี้รู้สึกได้ถึงทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีนครับ และไม่ใช่แค่เป็นแผ่นดินไหวเฉยๆต่อจีน จีนต้องถือว่านี่เป็นการตบหน้าและเป็นการท้าทายจีนครั้งล่าสุดจากคิมจองอึน จีนได้พยายามที่จะพูดจากับเกาหลีเหนือเรื่องยาทดลองขีปนาวุธโดยเฉพาะนิวเคลียร์ด้วยเพราะว่าจีนเป็นเพื่อนบ้านใกล้ชิด การที่เพื่อนบ้านมีอาวุธนิวเคลียร์นั้นย่อมทำให้จีนนอนไม่หลับ แต่ว่าคิมจองอึนไม่ฟัง คิมจองอึนถือว่า สิ่งที่ทำเองนั้นเป็นการปกป้องตัวเองและจีนไม่สามารถจะป้องกันเกาหลีเหนือจากการรุกรานข่มขู่ของสหรัฐอเมริกาได้ นี่คือภาวะการเผชิญหน้าที่ร้อนแรงจริงๆเช้าวันนี้ครับเพราะว่าแรกเริ่มเดิมทีผมก็คิดว่าการทดลองขีปนาวุธครั้งล่าสุดนั้นเป็นการบอกกล่าวจากเกาหลีเหนือว่าต้องการให้อเมริกาและจีนได้รู้ว่าพร้อมที่จะเจรจาถ้าหากอเมริกาจะยุติการซ้อมรบกับเกาหลีใต้และมีการส่งสัญญาณผ่านการทูตราชการลับพิเศษเพื่อที่จะนำไปสู่การเจรจาเพราะว่าทดลองที่ผ่านมาเกาหลีเหนืออาจจะถูกตีความได้ว่าเป็นเพียงการเรียกร้องความสนใจขอให้มีการเจรจาเพื่อเกาหลีเหนือจะได้หลุดพ้นจาก กับดักของตัวเอง ที่มาจากการที่สหประชาชาติล่าสุดนั้นลงโทษถึงขั้นที่ห้ามส่งออกเหล็กห้ามส่งออกถ่านหินห้ามส่งออกอาหารทะเลซึ่งแปลว่ารายได้หนึ่งในสามจะหายไปจากการส่งออกซึ่งแน่นอนครับโดยสามัญสำนึกแล้วก็ต้องมองว่านี่คือจุดบอดที่จะทำให้เกาหลีเหนือต้องยอมเพราะว่าเท่ากับว่าปากท้องประชาชนจะเริ่มมีปัญหาและรายได้น้อยอาหารการกินก็จะ หดหายไป ที่ไหนได้ครับผู้นำเกาหลีเหนือคนนี้ไม่คิดด้วยตรรกะแบบที่คนทั่วไปคิดครับเขาคิดอย่างไรไม่มีใครทราบแต่การทดลองครั้งล่าสุดเช้าวันอาทิตย์นี้ยืนยันอย่างหนึ่งครับว่าเขาคิดไม่ตรงกับใครทั้งสิ้นอย่างแน่นอน ล่าสุดมีการประเมินว่าแผ่นดินไหวที่มันลงไป ลึกถึงสิบกิโลเมตรเนี่ยและก็หนักหน่วง หกจุดสาม แปลว่าเป็นการทดลอง นิวเคลียร์ชัดเจน ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เกาหลีใต้ก็เรียกประชุมด่วนสภาความมั่นคงเกาหลีใต้เรียกประชุมด่วนเช้าวันนี้เลยครับทั้งๆที่เป็นวันอาทิตย์นี่แหละ เรียกกันว่า South Korea's National Security Council เอ็น เอส ซี ประชุมด่วนเพราะว่าเห็นแล้วว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดาไม่ปกติแน่นอน สหรัฐอเมริกาตรวจสอบแล้วก็ยืนยันว่าใช่ครับนี่เป็นการทดลองนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนืออย่างชัดเจน ตามเวลาที่นั่น ก็คือเช้าของวันอาทิตย์ลึกถึงสิบกิโลแปลว่าเป็นการทดลองที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงพอสมควรทีเดียวและเรื่องนี้ถ้าน่าสนใจคือเกิดขึ้นหนึ่งวันหลังจากที่สื่อของเกาหลีเหนือออกมาประกาศว่าบัดนี้เกาหลีเหนือพัฒนา อาวุธ ระเบิดใน ไฮโดรเจน ระเบิดไฮโดรเจนซึ่งถ้าจำได้ไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้เนี่ยเกาหลีเหนือบอกว่าสามารถที่จะวิจัยทดลองระเบิดไฮโดรเจนได้แล้ว เมื่อวานนี้ออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่าระเบิดไฮโดรเจนของเกาหลีเหนือนั้นมีพลังทำลายมหาศาล ซึ่งแปลว่าเกาหลีเหนือคิดว่าต่อไปนี้จะพูดกันแต่เรื่องอาวุธเรื่องการเผชิญหน้าเรื่องการใช้พลังทางด้าน อาวุธยุทโธปกรณ์เผชิญหน้ากันไม่ใช่การทูตไม่ใช่เป็นการเจรจาอย่างแน่นอน และมาพร้อมๆกับที่โดนัลด์ทรัมป์ ยืนยันประกาศอีกครั้งหนึ่งว่า ไม่พูดเจรจากับเกาหลีเหนือแล้ว Talking is not the answer คือประโยคล่าสุดที่ทรัมป์พูดตามมาด้วยประโยคจากทูตสหรัฐประจำสหประชาชาตินิกกี้แฮลลี่ที่บอกว่า we are done with talking แปลว่าจบละ เราจะไม่มีการพูดจาเจรจาอะไรกับเกาหลีเหนือแล้วแปลว่าอะไรครับ นักข่าวก็ถามโดนัลด์ทรัมป์ว่าอย่างนี้แปลว่าอเมริกาจะตอบโต้ เกาหลีเหนือด้วยอาวุธใช่หรือไม่ทรัมป์ตอบเพียงว่า we will see แปลว่าเราคงจะได้เห็นกัน we will see ถ้าตีความได้ทั้งสองอย่าง มองในแง่บวกก็คือว่า we will see แปลว่าคอยดูก่อนก็แล้วกัน คอยดูอีกสักระยะหนึ่งใจเย็นๆอย่าเพิ่งให้ผมมีคำตอบว่าจะโต้หรือไม่โต้แต่มองในแง่ลบคำว่า we will see ก็อาจจะเป็นการท้าทาย ตาต่อตาฟันต่อฟันคุณทำมาได้ คุณจะได้เห็นดีกัน นี่คือสถานการณ์ที่ทำให้ความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีเช้าวันอาทิตย์วันนี้ ยกระดับขึ้นไปแรงไม่น้อยกว่าแผ่นดินไหวที่เรารู้สึกได้ที่เมืองจีน และแน่นอนนะครับประเทศใกล้บ้านเรือนเคียงเกาหลีใต้ญี่ปุ่นรัสเซียจีนต่างก็รู้สึกว่าเออตื่นเช้าวันอาทิตย์ขึ้นมานี่ความร้อนแรงของบรรยากาศในคาบสมุทรเกาหลีนั่นทำไมมันพุ่งพรวดพราดขึ้นไปด้วยฝีมือของคิมจองอึนคนนี้คนเดียว ไม่แต่เท่านั้นครับความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นเนี่ยตามจากข่าวหนึ่งวันก่อนหน้านี้ที่ว่าอเมริกากับเกาหลีใต้ได้พูดจาทบทวนสนธิสัญญาว่าด้วยอาวุธว่าด้วยความร่วมมือทางทหารรอบใหม่ครับโดยที่เกาหลีใต้เนี่ยได้ขอให้อเมริกามาแก้ไขข้อตกลงที่มีมาสิบกว่าปีแล้วครับที่อนุญาตให้เกาหลีใต้พัฒนาขีปนาวุธที่มีพิสัยได้ไม่เกินแปดร้อยกิโลเมตรและน้ำหนักไม่เกินห้าร้อยกิโลกรัม เกาหลีใต้ภายใต้การนำของประธานาธิบดีมูนแจอินคนใหม่บอกว่าเท่านี้ไม่พอเพราะว่าการคุกคามที่มาจากทางเหนือนั้นบัดนี้ชัดเจนแล้ว อเมริกาคงไม่สามารถจะปกป้องเกาหลีใต้ได้ทุกอย่างแม้กระทั่งตั้งระบบทาร์ด ซึ่งเป็นระบบต่อต้านขีปนาวุธของเกาหลีเหนือนั้นก็ไม่ได้สร้างความอุ่นใจให้กับเกาหลีใต้เพียงพอ ฉะนั้นเมื่อวานนี้เองครับข่าวที่ออกมาก็คือจะแก้ไขสนธิสัญญาความร่วมมือทางทหารระหว่างสหรัฐกับเกาหลีใต้ที่ลงนามเมื่อปี สองพันหนึ่ง เป็นปีที่เกาหลีใต้เนี่ยลงนามในข้อตกลงว่าด้วยการควบคุมเทคโนโลยีของ ขีปนาวุธ วันนี้เกาหลีใต้ต้องการสามารถจะขยายขอบเขตของการพัฒนา ขีปนาวุธให้กว้างไกลขึ้นไปเพื่อตั้งรับกับเกาหลีเหนืออย่างนี้แปลว่าอะไรครับ แปลว่าการแข่งขันทางด้านอาวุธกำลังเร่งฝีเท้าขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ที่เรียกว่า arms race คือต่างฝ่ายต่างจะสร้างศักยภาพทางทหารเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งเกรงกลัว แต่นี่แหละครับการแข่งขันการสร้างอาวุธนี้แหละครับที่จะทำให้เกิดความตึงเครียด โอกาสที่จะพลาดโอกาสที่จะเกิดการประเมินสถานการณ์ของอีกฝ่ายหนึ่งผิดพลาดจนนำไปสู่สงครามนั้น ก็เกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น ทำให้เห็นว่าขณะนี้ แนวทางที่เดิมที่คิดว่าจะนำไปสู่การเจรจานำไปสู่การนั่งที่โต๊ะพูดจากันอีกรอบหนึ่งโดยมีจีนเป็นคนกลาง โดยที่แม้กระทั่งอาเซียนเราเองก็เคยคิดว่าน่าจะเป็นตัวกลางที่จะเชิญทั้งสองฝ่ายมาเข้าในกรอบของการพูดจา เอ อาร์ เอฟ ASEAN Regional Forum แต่ก็ไม่สำเร็จ ที่ไม่สำเร็จเพราะว่าเกาหลีเหนือเชื่อว่าการเจรจาพูดจากันนั้นตัวเองไม่ได้ประโยชน์ วิธีเดียวก็คือการให้อเมริกาเห็นว่าตัวเองนั้นสามารถจะโจมตีอเมริกาได้โดยหวังว่านี่จะเป็นวิธีการที่ทำให้โดนัลด์ทรัมป์ยอมลดลาวาศอกของการส่งไม่ว่าจะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินเรือรบเรือดำน้ำมาบริเวณคาบสมุทรเกาหลีเพื่อจะข่มขู่เกาหลีเหนือให้ยอมปลด ไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือว่าการระงับการทดลองนิวเคลียร์ต่อไป แต่สิ่งนี้ไม่เกิดครับ ทางออกของอเมริกาหลังจากการทดสอบนิวเคลียร์รอบนี้ลูกที่หกเนี่ย มีจำกัดจริงๆครับ มองในแง่การทูต ความพยายามที่จะเจรจาดูเหมือนจะไม่สำเร็จ มองทางออกทางหนึ่งสำหรับอเมริกาก็คือการ โจมตีไปในจุดที่ทดลองนิวเคลียร์ที่เรียกว่า preemptive strike หรืออีกภาษาหนึ่งทางทหารยุทธศาสตร์ทหารเรียก surgical strike surgical strike คือพุ่งเป้าไปตรงจุดจำกัด สมมุติว่าการทดลองนิวเคลียร์นี้เกิดขึ้นบริเวณทางเหนือของเกาหลีเหนืออย่างที่เป็นข่าวเช้านี้ และอเมริกาด้วยวิธีการหาข่าวกรองผ่านการถ่ายภาพทางอากาศใช้โดรนไร้คนขับก็ดีใช้เครื่องบินบินผ่านถ่ายภาพก็ดีรู้ครับรู้ว่าฐานที่มั่นฐานที่ทดลองขีปนาวุธและนิวเคลียร์อยู่ที่ไหน การจะป้องกันไม่ให้คิมน้อยพัฒนานิวเคลียร์ต่อไปไม่ทดลองนิวเคลียร์ลูกที่เจ็ดหลังจากวันนี้แล้วเนี่ยคือการถล่มทลายจุดที่ตั้งตรงนั้น แต่ความเสี่ยงนี่มีมหาศาลครับจีนก็จะไม่เห็นด้วยรัสเซียเมื่อวานนี้เพิ่งออกมาบอกว่า โดยผ่านปูตินเลยนะครับบอกว่าการ จะแก้ปัญหาคาบสมุทรเกาหลีมีทางเดียวคือ direct dialogue คือการเจรจาโดยตรงแต่ดูเหมือนว่าคิมน้อยไม่สนใจแม้แต่น้อย ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสีจิ้นผิงของจีนปูตินของรัสเซียก็ยังไม่สามารถที่จะน้าวโน้มให้คิมยอมเจรจา ทางออกของสหรัฐนอกเหนือจาก surgical strike ซึ่งเสี่ยงเกินไปคือการถล่มในจุดที่ตั้งของการทดลองขีปนาวุธ ทางออกที่สองก็คือการ ใช้วิธีการส่งหน่วยรบพิเศษหลบเข้าไป พร้อมกับเกาหลีใต้ เช่นหน่วยปฏิบัติการพิเศษจะเป็น ซี ไอ เอ หรือว่าจะเป็นหน่วยรบที่ใช้ปฏิบัติการทางลับเข้าไปเพื่อที่จะ ประชิดตัวผู้นำซึ่ง ฟังเหมือนกับหนังฮอลลีวูดนะครับแต่นี่เป็นทางหนึ่งที่ฝ่ายความมั่นคง นักวิเคราะห์นักวิจารณ์มองว่าทางที่จะสร้างความเสียหายน้อยที่สุด ไม่ให้เกิดมีการกด ยิงขีปนาวุธหรืออาวุธนิวเคลียร์ต่อกันเนี่ยก็คือการไปเก็บตัวผู้นำซึ่งก็ยากยิ่งพอๆกัน สามก็คือการที่อเมริกาพร้อมไหมที่จะถอยก่อน พร้อมไหมที่จะประกาศว่าเอาละจะเลิกซ้อมรบกับเกาหลีใต้และก็จะพยายามลดจำนวนทหารหรือฐานทัพของสหรัฐในญี่ปุ่นและในเกาหลีใต้ ถ้าออกยอมถอยก่อน สหรัฐก็เสียหน้า โดนัลด์ทรัมป์ไม่ใช่คนลักษณะนี้แน่นอน ผู้บัญชาการทหารของสหรัฐในแปซิฟิกก็เคยประกาศครับว่าการใช้กำลังรบนั้นจะเป็นทางสุดท้ายถ้าหากการทูตล้มเหลวแต่ไม่ได้ปิดประตูการที่จะใช้อาวุธนะครับแปลว่าต้องปล่อยให้การทูตการเมืองการเจรจาเดินไปก่อนแต่ถ้าประเมินจากสถานการณ์เช้าวันนี้ไม่น่าจะมีโอกาสของการพูดจากันในระยะเวลาอันใกล้นี้ และเมื่อเกาหลีเหนือประกาศให้เห็นชัดเจนว่าไม่เชื่อฟังใครทั้งสิ้น จะไปกล่าวหาว่าเขาละเมิด มติคณะมนตรีความมั่นคงกี่ครั้งกี่ครั้งลงโทษกี่รอบกี่รอบก็ไม่ดูเหมือนว่าจะทำให้เกาหลีเหนือยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียวตรงกันข้ามครับกลับเดินหน้าลุยลูกเดียวเลยครับ นี่คือประเทศคอมมิวนิสต์ปราการด่านสุดท้ายที่ยังแข็งขัน และยังกร้าวต่อโลกทั้งโลกไม่ว่าจะเป็นมหาอำนาจอเมริกาหรือมหาอำนาจจีน ก็ตาม ยากครับ เราต้องดูว่าผมเชื่อว่าสหรัฐ จีน เกาหลีเหนือเกาหลีใต้ คุยกันแล้วครับวันนี้ว่าทางออกนั้นคืออะไร ทางออกก็แน่นอนจีนก็พูดมาตลอดว่าต้อง double freeze คือทั้งสองฝ่ายต้องแช่แข็ง พฤติกรรมของตัวเอง อเมริกาก็ต้องหยุดการซ้อมรบเกาหลีเหนือก็ต้องหยุดการทดลองขีปนาวุธ แต่ทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างไม่เชื่อจีนเพราะว่ามองว่าถ้าจีนพูดอย่างนั้นเนี่ยก็แปลว่าจีนต้องการที่จะเพียงแค่ปรามทั้งสองฝ่ายแต่จีนยังไม่สามารถบอกกล่าวกับเกาหลีเหนือว่าต้องหยุดจริงๆผมเชื่อว่าจีนเองก็หงุดหงิดอึดอัดทรัมป์นี่อยู่เฉยก็ไม่ได้ ตอนนี้คอยดูนะครับหลังจากที่บินกลับจากการไปเยี่ยมเยียนเท็กซัสไปดูอุทกภัยใหญ่รอบที่สองแล้วเนี่ยจะกลับมาพร้อมกับแถลงการอะไรต้องมีครับต้องมีแถลงการออกมาแต่แถลงการล่าสุดที่ออกมาจากทำเนียบขาวนั้น จะเรียกว่าหน่อมแนมก็ได้ครับคือไม่มีอะไรที่จะแสดงว่าอเมริกาจะไปกดดันด้วย วิธีการทางทหารได้ ทางการทูตทางเศรษฐกิจทำมาหมดแล้วครับ จะเรียกว่าทำมาทุกๆอย่างเหลือทางออกสำหรับอเมริกานี่ ล้วนแล้วแต่เป็นทางออกที่เกี่ยวข้องกับการใช้กำลัง การใช้วิธีการที่ผิดแผกไปจากวิธีการทูตปกติทั้งสิ้น นี่คือเรื่องที่น่าหนักใจเป็นอย่างยิ่ง ที่เราได้ รายงานถึงแผ่นดินไหวเนี่ยมันเป็นแผ่นดินไหวที่ไม่ปกติเพราะว่ามันไม่ใช่มาโดยธรรมชาติ และมีการตรวจ จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งอเมริกาทั้งเกาหลีใต้ญี่ปุ่นแล้วครับว่า นี่คือสัญญาณของการทดลองนิวเคลียร์ค่อนข้างชัดเจน โดยที่เกาหลีเหนือ ยืนยันว่าสามารถจะทำได้และถ้าพูดถึงไฮโดรเจนบอมหรือระเบิดไฮโดรเจนเนี่ยก็คือการใช้นิวเคลียร์นี่แหละครับทันสมัย ที่ ถ้าหากเป็นไปตามคำกล่าวอ้างของคิมจองอึนคือตอนนี้ยิงไกลไป ขีปนาวุธเนี่ยยิงไกลไปถึงเกาะกวมยิงไกลไปถึง ภาคตะวันตกแผ่นดินใหญ่ของอเมริกานี่ก็คือขีปนาวุธที่สามารถติดหัวอาวุธได้ติดหัวจรวด จะเป็นไฮโดรเจนบอมหรือจะเป็นนิวเคลียร์ก็ตามแต่เนี่ยเมื่อมาติดหัว จรวดได้มันบินไปไหนมันก็ปล่อยได้ เกาหลีเหนือถึงกับคุยครับว่าที่ทดลองผ่านมาประสบความสำเร็จก็คือ ยิงขีปนาวุธออกจากชั้นบรรยากาศโลกขึ้นไปสูงสุดแล้วก็ลงมาตัดกลับเข้ามาในชั้นบรรยากาศโลกอย่างปลอดภัยโดยที่หัวจรวดไม่เสียหายไม่เกิดการกระทบกระทั่งหรือเสียดสีกับ ชั้นบรรยากาศจนกระทั่ง พังสลายไปก่อน แปลว่าสำเร็จแปลว่าถ้าหากยิงอีกครั้งหนึ่งแล้วมีเป้าเป็นอเมริกาแล้วก็ ค่อนข้างที่จะแม่นยำ อเมริกาก็เพิ่งซ้อม สกัดกั้นขีปนาวุธแบบเกาหลีเหนือนี่แหละครับ โดยใช้กองกำลังศูนย์บัญชาการใหญ่ ที่แปซิฟิกทดลองซ้อมว่าถ้าหากเกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธพิสัยไกลมาจะสวนเข้าไปกลางอากาศทำลายได้หรือไม่ อเมริกาอ้างว่าเมื่อสองวันก่อนทดลองและประสบความสำเร็จ คำว่าประสบความสำเร็จของทั้งสองฝ่ายคือทั้งเกาหลีเหนือและและอเมริกานี่แปลว่าสงครามนะครับ ไม่ได้แปลว่าเป็นความสำเร็จที่ประชาชนทั้งโลกควรจะยินดีด้วยเพราะคำว่าความสำเร็จของการทดลองขีปนาวุธยิงศัตรูกับฝ่ายศัตรูประกาศความสำเร็จในการยิงสกัดอีกฝ่ายหนึ่งนั้นเนี่ยแปลว่าเขาเตรียมทำสงคราม ศึกระดับโลกแล้วนะครับ เช้าวันอาทิตย์นี้จึงกลายเป็นอีกวันหนึ่งที่สร้างความ หวั่นไหวสั่นสะเทือน ไปทั่วโลก นี่ข่าวยังไม่ได้หยุดออกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่ออเมริกาสื่อเกาหลีใต้สื่อญี่ปุ่นสื่อทั่วโลก รายงานข่าวนี้พร้อมกับบทวิเคราะห์ผมนำมาเล่าขานให้ฟังวิเคราะห์ให้เห็นย้อนรอย เรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ระหว่างสองประเทศคือเกาหลีเหนือและสหรัฐแล้วก็จะเห็นว่า น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งครับ เกาะติดนะครับทันทีที่มีประเด็นใหม่ผมจะตัดเข้ามาวิเคราะห์ เรียงลำดับเรื่องราว ให้ทันกับข้อมูลที่กำลังกระจายไปทั่วโลกในทุกๆด้านครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ